กิจกรรมวิวัฒนาการของส่วนผสม กิจกรรมลงดันเอาตัวละครมาตกเพื่อนๆครับ แลกรับ 420 Primogems ทำยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาว่าด้วยกิจกรรมใหม่ของ patch 3.6 กิจกรรมแรกเลยกับวิวัฒนาการของส่วนผสมครับ กิจกรรมนี้จะมีระยะเวลาทั้งหมด 11 วันนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะต้อง rank ผจญภัยเกิน 20 ขึ้นไปครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกิจกรรมการใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับ ล่าสุด RICHMAN SHOP เขาลดราคาแล้วนะ เติมผ่าน UID เพียงเท่านั้นด้วย อย่าลืมไปเติมกับเขากันนะครับ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปเด้อ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับ ในตอนเริ่มต้นให้เพื่อนๆเนี่ยกดไปยัง quest ได้เลยครับผม ตอนแรกเนี่ยจะยัง warp มาไม่ได้นะครับ ก็ต้องเดินมาก่อนเนาะ นี่เลยเราจะมาเจอกับคุณฮัจนัทครับ ในตอนเริ่มต้นนะครับ เราก็จะมาคุยกับคุณฮาจนะนะ ซึ่งเขาเนี่ยเคยเจอกับเราไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ในงานวิจัยน้ำยา potion นะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขาได้ทดลอง potion ใหม่ๆครับ เป็นน้ำยาเดือดสถานครับผม โดยปกติเนี่ยเขาจะไปจ้างทหารรับจ้างครับ มาเพื่อทดลองยาของเขานะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเจอเราพอดีเลย ดังนั้นเดี๋ยวเขาจะให้เราเนี่ยทดสอบแทนนะครับ เราทำงานเพียงคนเดียวเนี่ยเขาจะให้ค่าตอบแทนถึง 50 คนเลยทีเดียว แน่นอนครับ เราก็ตบปากรับคำครับ จากนั้นคุณฮาจนัทเนี่ยก็อธิบายต่อครับ รอบนี้เนี่ยเขาจะมีปฏิกิริยาระเบิดพล่านสั่นสะท้านนะครับผม รวมไปถึงอุปกรณ์ใหม่เดือดสะท้านนะครับผม ทั้ง 2 อุปกรณ์นี้ถ้าเกิดว่าเราพกไปด้วยตอนตีศัตรูเนี่ย เราเนี่ยก็จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นครับ อ่ะ เราลองไปทดสอบให้ดูหน่อย หลังจากนั้นเขาก็บอกว่าเขาได้เตรียมตัวของ dungeon ทดสอบเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ข้างๆนี้เลย ไปลองลุยกันครับ แล้วก็ตัดเข้าสู่หน้าคำอธิบายกิจกรรมครับ โดยการทดลองของเพื่อนๆนะครับผม วิวัฒนาการของส่วนผสมในรอบนี้เพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำการท้าทายอย่างต่อเนื่อง คือต่อสู้กับ monster ครับ อย่างต่อเนื่อง 3 รอบครับผม โดยจะมีเวลากำหนดนะครับผม ถ้าเกิดว่าฆ่าได้เร็วเนี่ยก็จะได้รับคะแนนที่สูงขึ้นครับ โดยในแต่ละรอบเนี่ยจะมีการตั้งค่าทีมเพื่อเปลี่ยนตัวละครรับมือกับศัตรูเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปครับ และนี่เลยก็เป็นของเล่นใหม่นะครับผมสำหรับอุปกรณ์เดือดสถานนะครับผมจะเปิดทำงานอัตโนมัติในทุกๆ 20 วินาทีครับ โดยมันจะมีเอฟเฟกต์ซ่อนอยู่นะครับผม 1-4 ชนิดเลยทีเดียว หรือหมายความว่าทุกๆ 20 วินาที เราจะได้รับ buff เพิ่มเติมนั่นเองครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาเราไปลุยกันดีกว่า คุยกับ dungeon ด้านข้างได้เลยครับ dungeon นะครับผมก็จะแบ่งออกมาเป็น 4 ด่านใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับผมจะปลดทุกๆ 2 วัน โดยในวันแรกเนี่ยปลดมา 1 dungeon นะครับผมแล้วเพื่อนๆจะสามารถเห็นตัวของข้อมูลศัตรูที่เราจะต้องปราบได้ครับ นี่เลยเต็มไปหมดเลยอย่างนี้นะครับผมนอกจากนี้ยังมีส่วนของตัวคูณคะแนนนะครับผมถ้าใครเนี่ยเป็นผู้เล่นใหม่เนาะเราก็ทำแค่แบบมาตรฐานก็พอ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยาก challenge ตัวเองหน่อยได้ของรางวัลครบทุกอย่าง ก็ใส่ตัวคูณลงไปสูงๆได้เลยครับ ถัดมาครับผมด้านหลังตัวนี้นะครับผมในแต่ละรอบเขาจะมีการสุ่มตัวของเอฟเฟกต์ส่วนผสมให้เรานะครับผมก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆครับอย่างเช่นโบนัสไม้โบนัสไฟฟ้า หลังจากดูรายละเอียดเรียบร้อยแล้วเราก็กดท้าทายคนเดียวได้เลยครับผมรอบแรกของเราเขาบอกว่าจะเอฟเฟกต์ส่วนผสมเนี่ยเป็นไม้กับไฟฟ้านะครับวิธีการจัดทีมของเพื่อนๆนะครับยังในแต่ละรอบเนี่ยให้เพื่อนๆดู buff ได้เลย อย่างเช่นรอบแรกเนี่ยเป็นไม้กับไฟฟ้าเนาะ buff ไม้ไฟฟ้าแล้วก็ปฏิกิริยาปลุกเร้าอะไรแบบนี้ เราก็สามารถใส่ตัวละครที่เป็นไม้กับไฟฟ้าได้ ซึ่งเขาก็แนะนำมาให้เราเรียบร้อยเลยว่าใส่เอาไฮทัมกับยาเอะดูสิแบบนี้ครับผม ผมลองใส่เอาไฮทัมกับยาเอะของผมเอง เพื่อนๆคลิกเพื่อใส่ตัวละครของตัวเองให้เรียบร้อยแล้วก็กดเริ่มการท้าทายได้เลยครับ ชึบ เขาก็จะบอกนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลัง buff อะไรอยู่นะ เพื่อนๆดูจากด้านล่างได้เลยครับ เขาก็จะสุ่ม buff ไปเรื่อยๆ อย่างณตอนนี้เนี่ยก็จะ buff ธาตุไม้อยู่นะครับผม พอ buff หมดไปปุ๊บนะครับผม รอบต่อไปนะครับเขา buff 2อย่างแบบนี้ครับ ท้าทายรอบที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะครับผมเขาก็จะต่อเนื่องเข้าสู่รอบที่ 2 เลยนะครับในรอบที่2เนี่ยศัตรูเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะครับรวมไปถึง buff ของเราด้วยอย่างรอบนี้เนี่ยเขาอยากให้เราเล่นตัวของไฟฟ้ากับน้ำแบบนี้ครับแต่ทีมเรียบร้อยแล้วไปลุยกันครับ ส่วนรอบสุดท้ายนี้อยากให้เราใช้ตัวละครธาตุลมที่มีการโจมตีปกติชาร์จโจมตีแบบนี้ครับก็เป็นตัวละครอย่างละมุดนั่นเองจัดทีมเรียบร้อยแล้วลุยกันต่อครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะนับคะแนนรวมของทั้ง 3 ด่านของเราครับผม 19,700 นี่คือคะแนนที่ผมทำได้ครับ เสร็จแล้วเราก็กดออกจากการท้าทายได้เลยครับ หลังจากที่เพื่อนๆลง dungeon เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาที่หน้ากิจกรรมอีกหนึ่งครั้งนะครับผมไปที่รายละเอียด และนี่เลยครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยทำคะแนนถึงเพียงแค่ 4,000 คะแนนเท่านั้น ก็ได้รับตัวของของรางวัลทั้งหมดของกิจกรรมแล้วเรียบร้อยเราก็มากดรับของรางวัลกันครับ วันละ 90 เลยทีเดียว โดยเพชรที่เราจะได้จากของรางวัลนี้นะครับผมก็จะเป็นวันละ 90 เนาะรวมแล้วก็เป็น 360 ครับ มีจากในส่วนของเนื้อเรื่องเริ่มต้น 30 นะครับผม แล้วก็ในตอนสุดท้ายของเรายังมีบทส่วนท้ายตรงนี้นะครับ ซึ่งจะปลดล็อกหลังจากที่ dungeon ทั้งหมดปลดเรียบร้อยแล้วอีก 30 นะครับผม รวมแล้วก็จะเป็น 420 Primogems ครับ แล้วก็ของรางวัลอื่นๆ อีกเล็กน้อยนั่นเองครับ โดยกิจกรรมนี้เพื่อนๆเนี่ยจะค่อยๆ ดองมาทำก็ได้นะครับผมไม่ต้องรีบทำทั้งหมดทีเดียว รอให้ dungeon เนี่ยเปิดครบทุกวันแล้วค่อยมาทำทีเดียวก็ได้นะครับ ก่อนจากการขอขอบคุณ 108,103 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตกิจกรรมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็มิกะก็ขอตัวไปตะลุย dungeon ต่อแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.